การควบคุมจังหวะการต่อสู้ นี่คือด่านปัจจุบัน
ทุกแมตช์ใน MCGG
แบ่งออกเป็น 4 ด่าน แต่ละด่าน ยกเว้นด่าน 1 จะมี 7 รอบ โดยผู้เล่นจะรับ damage มากขึ้นในด่านหลังๆ และส่วนใหญ่เกมมักจะจบก่อนด่าน 4 จะสิ้นสุด ไอคอนเหล่านี้จะแสดงสิ่งที่ต้องทำในแต่ละรอบ นี่คือรอบปะทะ creep ปรากฏครั้งแรกในด่านที่ 1 รอบที่ 1 และจะมีอีกครั้งในรอบที่ 3 ของด่านใหม่และแต่ละด่าน ต่อสู้กับ creep เพื่อรับรางวัลจากหีบ ข้างในจะมีอุปกรณ์ หรือฮีโร่แบบสุ่ม โดยรางวัลจะมีค่ามากขึ้นในด่านท้ายๆ ที่ creep จะแข็งแกร่งมากขึ้น นี่คือรอบ draft สิ่งจะเกิดขึ้นประจำในรอบสุดท้ายของแต่ละด่าน ส่วนรอบอื่นๆ ทั้งหมดคือรอบต่อสู้ ในรอบ draft ผู้เล่นจะเลือกอุปกรณ์หรือฮีโร่ที่แสดงอยู่ใน draft ตามลำดับ HP ที่เหลืออยู่ โดยเริ่มจากน้อยไปมาก บางครั้งการตัดสินใจลด HP เพื่อให้ได้ของสำคัญก่อน ก็เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดไม่เบา ก่อนเริ่มแต่ละรอบจะมีขั้นเตรียมตัวสำหรับให้ซื้อฮีโร่ ปรับแนวรบ อุปกรณ์ และจัดตำแหน่งอยู่ 30 วินาที โปรดทราบว่าเมื่อพ้นขั้นเตรียมตัวแล้ว จะไม่สามารถปรับตำแหน่งฮีโร่ในสนามได้แล้ว และหากทำการเปลี่ยนอุปกรณ์หลังจากนี้ ก็จะมีผลในรอบถัดไปเท่านั้น แต่จะยังสามารถ reset ร้านค้า ซื้อและเก็บฮีโร่เอาไว้ในพื้นที่เตรียมตัว และสอดส่องกระดานหมากของผู้เล่นคนอื่น เพื่อเก็บข้อมูลได้ การ์ด Go Go คือกลไกพิเศษที่แสนจะเอกลักษณ์ การ์ดแต่ละใบจะมอบ buff อันแกร่งกล้าให้กับสนามรบ โดยการ์ดจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับ น้ำเงิน ม่วง และส้ม ยิ่งระดับสูง buff ยิ่งดีตามไปด้วย การ์ด Go Go จะ reset ก่อนปะทะ creep จะเริ่มใน 3 ด่านแรก การ์ด Go Go จะ reset แบบสุ่มให้กับผู้เล่นทุกคน ในแต่ละครั้งจะมีการ์ดให้เลือก 2 ใบ ก่อนเลือกคุณสามารถ reset การ์ดแต่ละใบได้ 2 ครั้ง ให้เลือกอย่างรอบคอบ เพราะเมื่อเลือกการ์ดไปแล้ว ก็จะเลือกใหม่ไม่ได้แล้วนะ การ์ด Go Go ที่เหมาะสมจะช่วยเพิ่มพลังในการต่อสู้ให้คุณได้อย่างมาก และถ้ายิ่งพกดวงมาด้วยนิดๆแล้วล่ะก็สามารถพลิกเกมได้เลยนะ ใครบอกว่าดวงไม่ใช่ skill กันล่ะเนาะ